คลิปนี้เราจะมาแนะนำการถอด แกนจักรกอกตัวนี้นะครับแกนมันหักนะครับ เราจะมาแนะนำการเปลี่ยน แกนจักรกอกหรือแกนสายใยครับ ของนาฬิกา Citizen 8200 ครับ การถอด ดึง เอาแกนจักรกอกออกมาก่อนครับ ตรงแกนจักรกอกจะมีหัวน็อตเล็กๆ จะมีหัวน็อตเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตออก3รอบครับ ต้องระมัดระวังสายใยอย่าให้คดครับ และ เมื่อขันน็อตออก3รอบแล้ว แล้วเราก็มา เอาเข็มเล็กๆครับ เข็มปลายแหลมๆกด หัวสายใยออกครับ ครับ จะออกมาแบบนี้ครับ เมื่อออกมาแบบนี้แล้วก็มาทำการ ถอดสายใยออกครับ การถอดสายใยนะครับใช้ไขควงนะครับ ไขควงบางๆ หรือคมๆนะครับรับให้คม สอดเข้าไปทั้งสองด้านครับ แล้วงัด มือซ้ายงัดทางขวามือขวา ก็งัดทางขวาครับ นำสายใยออกมาครับ นำสายใยออกมาได้แล้ว ทีนี้ตรงนี้จะมีทับทิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นจานทับทิมครับ จานทับทิมตัวนี้ เราใช้เครื่องมือที่ครับที่ถอดจานทับทิมออกคือตัวนี้ครับ เครื่องมือถอดสายทับทิม สอดเข้าไปตรงนี้ครับ สอดเข้าไปให้อยู่ใต้จานนะครับ เพื่อเราจะได้บีบ นำจานออกมาครับ สอดใต้จานทับทิมครับ สอดใต้จานทับทิมแล้วบีบ ให้จานทับทิมหลุดออกมาครับ บีบเบาๆครับ ครับแล้วจานทับทิมก็จะหลุดออกมาครับ มองกันชัดๆนะครับ ตัวนี้คือจานทับทิมครับ นี่นะครับจานทับทิม จานทับทิมจะมีเม็ดทับทิมอยู่นี่1เม็ดครับนี่ครับเม็ดสีแดงๆ ท่านนำของจริงมาดูก็จะรู้ครับ แล้วจากสายใยตัวนี้ มันก็เหลือแต่แกน จากกอกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราต้องการเปลี่ยนจะเปลี่ยนแกนตัวนี้ออกครับ ก็นำเหล็กรูมา เพื่อจะตอกแกนออกครับ ก็นะครับก็มีตัว เครื่องมือที่ถอดทับจานทับทิมออกครับ และไขควง2อันครับ เพื่องัดสายใยออก และเหล็กรูครับ เหล็กที่เป็นรูๆครับ เพื่อเราจะได้ วาง เหล็กรูครับ เอาทับทิมด้าน ไม่ใช่ครับทับทิมไม่ใช่ทับทิมครับเอาแกนนะครับ ด้านที่เราจะตอกออกนะครับ วางลงไปในรูครับ หารูวางนะครับให้พอดีกับ แกนตัวนี้ เพื่อเราจะต้องตอกแกนตัวนี้ออกไปครับ หารูวาง ให้พอดี อย่าให้หลวมเกินไปครับนี่หลวมไป อันนี้ก็ยังหลวม อันนี้นะครับพอดีแล้วเราก็วาง แกนตัวนี้มันเป็นแกนที่ปลายมันหักแล้วนะครับ เราจะต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็ คือเราจะต่อออกเราวางอยู่ในรูที่เรียบร้อยที่เราต่อแล้วก็วาง ต่อลงไปอย่างนี้นะครับ ต่อลงไปเบาๆครับ เพื่อให้จักรหลุดออกไปทางนู้นครับ จักรหลุดออกไปแล้วครับ ออกมาตรงนี้เลยนะครับ ไอ้แกนใยตัวนี้นะจะบอกให้ทุกท่านทราบว่า ทางด้านนี้มันก็จะมีด้านแหลมด้านนี้ก็จะมีด้านแหลม คืออันนี้มันหัก ไปทั้งสองด้านเลยครับ ทางด้านนี้ก็หักด้านนี้ก็หัก เราจะนำ แกนตัวใหม่มาเปลี่ยนครับ แกนตัวนี้จะเป็นแกนตัวที่ด้านบนก็หักด้านล่างก็หักนะครับ อันนี้จะเป็นแกนตัวใหม่ ดูด้านบนนะครับจะมีแกนเล็กๆยื่นออกไปทางด้านบนนี้ อันนี้ก็จะมีแกนเล็กๆยื่นออกมาทางด้านนี้ เราจะนำตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามองในกล้องนี้ไม่ชัด ท่านสั่งแกนตัวใหม่มาครับเรามาเทียบกับแกนตัวเก่าว่า มันจะมีเดือยเล็กๆออกมาด้านละ1เดือยครับ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาสายใยเนี่ยที่เราประกอบแกนลงไปแล้วแล้ว ประกอบ จานทับทิมลงไปแล้วเราจะเอามาลองดูก่อนครับสายใยอย่าเพิ่งใส่นะครับ เราวางลงไปตรง ตำแหน่ง ที่สายใยลงก่อนครับ วางลงไป ให้ลงตำแหน่งครับ แล้ววางจักรกอก แล้ววาง สะพาน ทับจักรกอกไว้ก่อนครับ สะพานทับจักรกอก และจัดให้จักรกอกเข้าที่ เมื่อจักรกอกเข้าที่เลยดีแล้ว เราก็ลอง เขี่ยจักรกอกดูนะครับ ถ้าจักรกอกหมุนคล่อง ถ้าจักรกอกหมุนดี มันจะหมุน คล่องแบบนี้เลยครับ หมุนไปแบบ ไม่มีอะไรติดขัด ขอย้อนกลับมาที่จานทับทิมก่อนนะครับ จานทับทิมนี่จะมีหัวทับทิมอยู่นี้ใช่ไหมครับ เราก็จับให้ตรงข้ามกับหัวทับทิมครับ จับด้านนี้แล้วเราก็วัดนะครับ ว่าเราจะใส่สายใยตรงไหนครับ หัวทับทิมอยู่ด้านบนนี้นะครับ มันจะไปเข้ากับคอมาด้านบนนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นหัว จากสายใยนะครับ เราจะต้องประกอบสายใยให้ตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็วางลงไป แล้วนำสายใยมา ประกอบเข้าไป จับสายใยมาวางลง ในตำแหน่งที่เรา จับไว้ครับแล้วค่อยๆกดเข้าไป เมื่อกดสายใยเข้าไปในแกนใยเรียบร้อยแล้ว ก็นำ มาประกอบลง หัวสะพานครับ เอาด้านหัว เอาด้านที่มีหัวแกนนะครับ หัวสายใยนะครับ วางลงมาในตำแหน่งนี้ เมื่อวางสายใยลง ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้วขันน็อตครับ ขันน็อตให้ตึงมือเลยครับ และจับสายใยให้เข้าครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าหัวตะโลนะครับ ให้เข้ากับหัวตะโลนะครับ ท่านนำของจริงมาดูท่านจะเห็นนะครับหัวตะโลตัวนี้ เมื่อเข้าในง่ามของหัวตะโลแล้วเราก็ บิดล็อกไปทางซ้ายนิดหนึ่งครับ ตอนปิดออกแล้วบิดไปทางขวานะครับ บิดเข้าแล้วก็บิดไปทางซ้ายนิดหนึ่งครับ ก็เป็นอันว่า เข้าตำแหน่งเรียบร้อยครับ สายใยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ดิ้นได้ดึงดึงดึงครับ แนะนำ ประกอบเข้าไปใน ตำแหน่งสายใยเลยครับ การประกอบสายใยแกนใยตัวนี้ต้องใช้ความ ละเอียดนะครับความระมัดระวังนะครับ อย่าใช้ความ รุนแรง เมื่อประกอบ